โอเคมาต่อคอมเมนต์นี้กัน ซึ่งดาบคาตานะที่ผมชอบมากที่สุดก็เป็นสองเล่มนี้ฮะ เป็นแดงกับขาวอย่างนี้ ดาบสีขาวเนี่ยเป็นอาวุธที่ผมใช้บ่อยสุดคือดาบจันคาดยอดดาบตีบวกสิบไปแล้วเห็นไหมส่วนอีกเล่มหนึ่งเป็นพานโลหิตภูผาศพเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนี่ อันนี้ตีปกติ ตีหนัก ส่วน skill นี่ถ้ากดตีปกติจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าตีหนัก มาส่วนอีกเล่ม ดาบทานโลหิต นี่มันจะเป็นดาบสีแดงอย่างนี้ ตีปกติก็จะเหมือนกันเลย นี่ ตีหนักก็เหมือนกัน ทีนี้มาดู skill นี่ สามารถกดต่อเนื่องได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เวลาถือคู่กันแม่งโคตรเท่ คือหลังจากที่ผมเล่นจบเนี่ยผมก็จะชอบมาถือใช้คู่อย่างเงี้ยแหละ ส่วนผมได้ดาบแต่เล่มมาได้ยังไงในคลิปมีบอกนะฮะผมลองไปดูกันได้ใครอยากดูอาวุธ